สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับหน่วยบนสูตรที่ 3 เป็นเลขดับนะครับผมก็สูตรที่เราใช้นะครับ10 ครั้งที่1บวก5คงที่นะครับ ใช้หลัก 10 ครั้งที่1บวก5คงที่นะครับผม ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ16 กันยานะครับ25นะครับผม เป็น7นะครับผมได้7เป็นเลขดับออก083นะครับหลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข7นะครับ7ดับ7ไม่มานะครับผมแล้วก็1ตุลานะครับ25เป็น7นะครับได้7เป็นเลขดับออก0 893นะครับหลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มาครับ16ตุลานะครับ55เป็น10ได้0เป็นเลขดับออก051นะครับหลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มานะครับ ก็1พฤศจิกนะครับ8 5 13ได้3เป็นเลขดับออก404หลักหน่วยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มานะครับ16พฤศจิกนะครับ55เป็น10ได้0เป็นเลขดับออก661นะครับหลักหน่วยเป็นเลข1เลขดับเป็นเลข0นะครับ0ดับ0ไม่มานะครับแล้วก็1ธันวานะครับ65เป็น11ได้1เป็นเลขดับออก994นะครับหลักหน่วยเป็นเลข4เลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับ ก็16ธันวานะครับ9 5 14ได้4เป็นเลขดับออก303หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับแล้วก็30ธันวานะครับ7 5 12ได้2เป็นเลขดับนะครับผม2เป็นเลขดับก็ออก6 2 8หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มานะครับแล้วก็ในส่วนของ17มกราคม64 3 5เป็น8ได้8เป็นเลขดับนะครับออก395หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มา ก็1กุมภา64 55เป็น10ได้0เป็นเลขดับนะครับเลขดับหน่วยบนสูตรที่3ได้เป็นเลข0นะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ใช้สถิติทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ